เดี๋ยวจะเอา lovol 50 แรงม้าตู้แอร์คันนี้ไปติดฟิล์มกันครับ คันนี้จะไปสุโขทัยครับ ลูกค้าจ่ายเงินเรียบร้อยครับนะครับ ติดฟิล์มแล้วก็จะไปติดตั้งด้านหน้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นะครับ 60 รอบคัน เดี๋ยวให้ช่างเอาเข้าไปติดฟิล์มครับ ส่วนอีกคันหนึ่งจะเอาไปปัวครับ ถ้าภาษาอีสานปัวแปลว่าเอาไปรักษาครับ แต่ไม่ใช่ครับ ปัวที่ว่านี้คือน่านครับ ไปจังหวัดน่านครับ คันนี้ก็รอเซ็นสัญญาสินเชื่อครับ ซึ่งไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม ลูกค้าเงินเดือนสูงมากครับ ผ่อนรายเดือนครับ สบายสบายครับ สินเชื่อเนี่ยอนุมัติในอากาศเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคันนี้จะเอาไปปัวครับ เอาไปน่านครับ ส่วนคันนั้นสุโขทัยครับ ที่จริงก็มีอีกคันหนึ่งนะ ลูกค้าซื้อผ่าน สหกรณ์การเกษตร นะครับ ที่ขอนแก่นมีคันหนึ่งนะครับ อนุมัติเรียบร้อย แต่ลูกค้ารอรถ ล็อตใหม่ ล็อตนี้หมดแล้ว ที่จริงก็มี 50 อีกคันหนึ่งติด ชุดตักหน้าไว้นะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไร ไม่รีบใช้รถรอล็อตใหม่ครับ นี่ครับ ขายดีมากครับ รุ่น 50 แรงเนี่ยโอ้โห ให้ตายสิ ยอมใจจริง ๆ ครับ เนี่ยครับ นี่รุ่นนี้นี่ขายดีมากครับ ขายง่าย นี่คันนี้ 50 อีก 50 คันหนึ่งเหลืออยู่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลูกค้ารอล็อตใหม่ครับล็อตนี้ก็เอาไว้โชว์ก่อน เออ ก็ดีเหมือนกันครับ เก็บไว้โชว์ก่อนนะครับ 75 ตู้แอร์ก็มี 40 ตู้แอร์ก็มี 110 ตู้แอร์รุ่นธรรมดาก็มีนี่ครับ 110 ตู้แอร์รุ่นธรรมดาครับ ไม่ใช่คลัตช์ไฟฟ้าครับ ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้าครับ แต่เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถเหมือนกันแหละนะครับผม นี่ครับ วันนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับตอนนี้1,170,000ครับ ส่วนตัวนี้870,000ครับ ตัวนั้น490,000ครับ ตัวนี้580,000ครับนี่ราคาไม่กักครับ บอกเลยครับ ถ้าอยากได้ก็ทักมาครับ 092 535 7371 ครับคิมหันต์แทรกเตอร์ ยินดีรับใช้ ยินดีบริการครับ